9 เพราะอะไรซานต้ามีแผงคอสีขาว นะคะ มีแผงคอสีขาว ช่วงเท้าก็จะมีวิบไว้อยู่นะคะ ก็จะมีถุงเท้าใส่อยู่ บางครั้งเวลาขึ้นประกวด เราต้องทำให้แผงคอขาว แล้วก็ถุงเท้าขาวก็จะมีช่วยใช้เบอร์ 9 ช่วยนะคะ ให้ขาวขึ้น หรือน้องแมวที่เป็นสีขาว เราก็จะใช้เบอร์ 9 เพื่อจะทำให้น้องแมวเขาขาวขึ้นนะคะเบอร์ 9 ก็อยู่ที่ 150 กรัม 290 บาท ถ้ากระปุกใหญ่ก็ตามจำนวนกรัมก็ 680 บาทเหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมว่าซานต้าใช้ทุกเบอร์เลย เพียงแต่ว่าเราดูระยะขนตามรอบเท่านั้นเอง ต่อไปเบอร์ 10 เบอร์ 10 นี้ต้องใช้ค่ะนะคะ เพราะว่า ซานต้าเนี่ยทำไมขนซานต้าเขาจะเป๊ะตลอดเวลาซานต้าเนี่ยขนจะเป๊ะตลอดเวลาเลยนะคะซานต้านั่งก่อนซานต้านั่งก่อน เดี๋ยวนะซานต้านั่งก่อนลูกนั่งก่อนนั่งหล่อๆก่อนอันไหนนั่งหล่อๆให้แม่ดูสิอึ๊บ ซานต้าทำไมถึงชอบใช้เบอร์ 10เห็นไหม ว่าขนซานต้าเนี่ยแป๊บหนึ่งก็จะยุ่งแล้วคือเขาชอบ กินน้ำเล่นน้ำเปียกนิดหน่อยแล้วก็ไม่ค่อยได้อาบน้ำทำไมขนซานต้าถึงเป๊ะทุกครั้งนะคะเราก็จะใช้สเปรย์เบอร์ 10เลยนะคะ <laughs> เห็นไหม ซนเป็นลิงนะคะเราจะใช้สเปรย์เบอร์ 10ในขณะที่ ขนเขาแห้งอยู่นะคะเราก็ฉีดสเปรย์ลงฝ่ามือหรือว่า ฉีดลงหวีนะคะแล้วก็จะแปรงน้องนะคะก็จะลดไฟฟ้าสถิตแล้วก็ จะทำให้ขนนุ่มระหว่างวันด้วยเพราะว่าแม่โจเป็นคนชอบหอมซานต้าเบอร์ 10 นี้ใช้ดีนะคะ135 ml ก็อยู่ที่290 บาทนะคะ <coughs> ส่วนเบอร์ต่อไปเบอร์ 11 เบอร์ 11 นี้คือกุญแจซอนเลย นะคะทำไมเดี๋ยวนี้ซานต้าเนี่ยห่างจากการอาบน้ำแล้วก็ได้ถึงเป็นเดือนเลยนะแล้วก็ ขนเด้งสวยตลอดเลยนะคะยืดระยะเวลายาวเบอร์ 11 นี้ก็คือหัวใจแล้วก็คือกุญแจซอนเนาะ มองเห็นชัดบอก แสงอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะเพราะว่าแม่โจนั่งทำคลิปอยู่ตรงนี้ตลอดนะคะเบอร์ 11 อย่างเช่นเราจะรอบนี้เราจะอาบน้ำขจัดคราบมัน ขจัดคราบมันจริงๆอ่ะเพื่อนๆอ่ะอาบน้ำได้ง่ายๆที่บ้านเลยนะคะลองทำดูถ้าน้องแมวเมนคูนเราเห็นมันปุ๊บเราหยิบเบอร์ 3 ขึ้นมาเลยนะคะหรือ เส้นขนตอนนี้ลูกฉันไม่ได้อาบน้ำเดือนหนึ่งละเราแม่โจอยากให้ใช้เบอร์ 3 กับเบอร์ 6 ควบคู่กันไปนะคะผสมใส่ขวดอย่างที่ตามคลิปเลยนะคะแล้วก็ค่อยๆเท น้องนะคะก็จะใช้ได้เลยหลังจากเสร็จแล้วเราก็จะใช้ครีมนวด นะคะ รอบที่ 2 เราจะใช้ครีมนวด นะคะ หลังจากใช้ครีมนวดเสร็จปุ๊บ รอบที่3นี่แหละค่ะ คือหัวใจนะคะ คือหัวใจเลย หัวใจของเขาก็คือล้างตัวนี้ อย่างเช่นเรามั่นใจว่าเราอาบน้ำลูกสะอาดแล้ว แต่ถ้าเราลงเบอร์ 11 มันเหมือนเป็นการล้างสารเคมีอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อให้ตัวนี้เกลี้ยงเกลี้ยงจริงๆเลยนะคะ แล้วก็จะทำให้ขนเด้งด้วย อันนี้บอกเลยคุณแจซอนตัวนี้เลยนะคะ ส่วนตัวต่อไป แล้วก็พอเราหลังจากที่เป่าขนอะไรน้องเรียบร้อยแล้วเช็ดหูเช็ดตาอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะต้องเช็ดหูน้องด้วยนะคะ เช็ดหูน้องอยู่ที่เบอร์ 8 เมื่อกี้ลืมบอกนะคะ เช็ดหูน้องอยู่ที่เบอร์ 8 ซันต้าก็จะเช็ดหูเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ เพื่อไม่ให้มีไรหูหรือว่าช่องหู มีประเด็นทำให้ช่องหูสะอาดนะคะ เบอร์ 8 ก็อยู่ที่เหมือนเดิม 135 ml อยู่ที่ 290 แล้วก็ถ้าขวดใหญ่เพิ่มไปก็อยู่ที่ 680 บาทนะคะ ส่วนหวีนี่ก็คือหัวใจสำคัญอีกแล้วนะคะ หวีใหญ่นี้แม่โจชอบให้ใช้หวีใหญ่เวลาหวีช่วงตัวเขานะคะ ก็อันนี้อยู่ที่ 990 ของพิงค์พอพันทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ เวลาสางเขาอ่ะมันบางทีเราต้องหวีขนเส้นขนที่ตายแล้วหลุดออกมาเพื่อจะให้เส้นขนเส้นใหม่แทงขึ้นมานะคะ ส่วนอันนี้ก็จะชอบมากเลยอันเล็กนะคะ อันเล็กเนี่ยชอบจริงๆเลย เพราะว่าชอบหวีใต้ท้องน้องเขานะคะ จิกเส้นขนที่ตายผมหยิกขนหยิกอย่างเงี้ยนะคะ สังกะตังอย่างเงี้ยนะคะ ก็หวีให้เศษฝุ่นอะไรออกมาได้แม่โจจะชอบช่องเล็กๆเนี่ยเวลาจิกไอ้เจ้าสังกะตังจะมีเกิดขึ้นเสมอเลยในน้องแมวขนยาว จะสังเกตว่าซันต้า <laughs> ทำไมไม่มีสังกะตังขนยาวขนาดนี้ก็แม่โจเล่นหวีตลอดเลยนะคะ ตอนนี้ก็เขายังเปิดตัวโปรโมชั่นอยู่ที่ 590 นะคะ และถ้าเกิดว่าหมดโปรต้องน้อมรับในราคา 790 นะคะ นั่นคือราคามาตรฐาน เหมือนซันต้าจะหนีขึ้นไปข้างบน <laughs> ให้ดูหน่อย ให้ดูหน่อย ดู ไปดูนก ไปดูนกอยู่นู่น บนหลังคา เห็นไหมนั่นน่ะ เดี๋ยว อ่ะ ปล่อยไป ปล่อยไป นู่น ใครมองเห็นซันต้ามั่งนู่น ดูนกอยู่บนหลังคาชิงช้านะคะ นี่แหละค่ะวิถีซันต้าเขาก็ มักจะซนอยู่อย่างเงี้ย ไม่ค่อยมีความสะอาดสักเท่าไหร่หรอก แม่โจก็เลี้ยงแบบ สวนๆแบบแมวสวนนะคะ นี่เลยนะคะก็คือผลิตภัณฑ์ภายนอกของซานต้าทั้งหมด ถามว่าควรมีไหมต้องมีค่ะนะคะ บางทีช่วงนี้อย่างเช่นเอาโควิดนะบอกเลยอย่างช่วงนี้โควิดนะ ก็ไม่ค่อยอยากจะให้น้องแมวออกไปอาบน้ำข้างนอกหรือว่าบางสถานที่อ่ะเขาต้องปิดนะคะเขาจะโดนบังคับให้ปิดไม่ให้เข้าไปอาบน้ำอะไรได้เลยนะคะเราก็ควรมีผลิตภัณฑ์เผื่อไว้แล้วก็ฝึกอาบน้ำไว้นะคะฝึกอาบน้ำไว้เลยก็ช่วยประหยัดอีกหนึ่งช่องทางนะ แม่โจมองดูว่ามันช่วยประหยัดอีกหนึ่งช่องทางเลยนะคะ ก็ดีไปส่วนซานต้าที่ต้องให้แม่หนิงอาบน้ำเพราะว่าแม่หนิงเขาเป็นคนดูแลซานต้าทั้งหมดอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะก็เลย ไม่ได้อาบน้ำเขาเพราะว่าแม่หนิงเขาเป็นคนดูแลเส้นขนดูแลเกี่ยวกับร่างกายเพราะว่าซานต้าเขาเป็นแมวสายประกวด <laughs> เขาจะเป๊ะกว่าเขาจะแม่นกว่าในมือระดับ groomer นะคะเขาจะรู้ว่าควรจะใช้อะไรต่ออะไรนะคะเห็นไหม เยอะไหมไม่เยอะหรอกจริงๆไม่เยอะหรอกค่ะ ซื้อทีเดียวซื้อครั้งเดียวหรือว่า เราต้องใช้เพื่อความปลอดภัยเพราะว่าการดูแลน้องแมวอ่ะให้ได้ดีอ่ะ ความหมายคือห่างไกลหมอห่างไกลหมอเลยนะคะจริงๆนะคะแล้วก็ซานต้าเนี่ยเมื่อก่อนนี้อย่างที่บอกก็เลี้ยงซานต้าไม่เป็นนะคะคือหาหมอกันทุกอาทิตย์นะคะอันนี้คือประทิน ภายนอกทั้งหมดเนาะก็ทักมาได้ทักมานะคะเพราะว่ามี หลายคนถามคุณแม่มีคุณแม่อาจจะลงไม่ทันจริงๆนะคะเพราะว่า เวลา เคลียร์กับน้องแมวคนไหนก็จะอยากให้ได้สวยไปทีละตัวทีละตัวทีละตัวก็ทำให้เราพูดคุยกับเพื่อนๆที่ศรัทธาตามซานต้ามามากกว่านะคะก็ค่อยๆแก้ไขทีละเปาะไปนะคะมันทำให้ลงไม่ทัน ก็เลยบอกว่าไม่รู้ว่าแม่มีพวกแชมพูขจัดคราบมีอะไรต่างๆบางทีเราปล่อยคลิปเยอะๆทุกวันก็มองไม่เห็นได้เนาะแล้วก็ส่วนเรื่องการกินนะคะก็อันนี้เพื่อนๆก็รู้กันอยู่แล้วนะคะ อย่างวิตามินของพิงค์พาวพันธุ์ทั้งหมด นะคะ 1,000 กรัมอันนี้คือวิตามินนะคะมีส่วนผสมของไข่นมสด ไบโอตินแล้วก็แร่ธาตุต่างๆนะคะก็กินดีค่ะก็มั่นใจในดวงใจของซานต้าเลยมั่นใจค่อนข้างมั่นใจที่ว่า ทำให้ซานต้าตัวใหญ่ ตัวใหญ่จริงๆแล้วก็กล้ามเนื้อใหญ่จริงๆแล้วก็เส้นขนหนาจริงๆอย่างที่เห็นนะคะอันนี้ 1,000 กรัมถ้าได้กินตลอดก็ 1,000 กรัมก็อยู่ที่ 2,000 บาทนะคะ เนาะส่วนเซ็ตคู่ขวัญนี่ก็เหมือนเดิมนะคะ อยากลองกลัวลูกจะกินหรือไม่กินไหมอยากทดลองก็อยู่ที่150กรัม150กรัมอยู่ที่450บาทส่วนแอลไลซีนเสริมภูมิก็อยู่ที่480บาทเซตนี้930บาทนะคะ เซตคู่ขวัญเนี้ยอยากให้ฝึกกินจริงๆเพราะหลังจากฝึกกินค่อนข้างมั่นใจว่าคุณแม่จะมาตามป๋องใหญ่ <laughs> นะคะเซตนี้930บาทจะส่งให้ฟรีนะคะจะส่งให้ฟรีนะคะพร้อมกับมี ของกุ๊กกิ๊กมุกมิ้งเข้าไปด้วยนะคะหรือว่าที่สั่งทาง Shopee ก็จิ้มไปในรูปที่มีหัวแดงๆเลยนะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ furqueen นะคะใน Shopee ก็ให้ ช่องทางนั้นเลยนะคะก็จะมีของกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไปให้นะคะส่วนอีกตัวหนึ่งอิมมูนพัท ตัวนี้ก็คือตัวกระตุ้นภูมิจะพูดตลอดเลยนะคะอันนี้ซานต้าพิสูจน์มาแล้วเลยนะคะ ก็จะอยู่ที่35 ml อยู่ที่320บาทแล้วก็100 ml อยู่ที่890อันนี้ก็สำคัญนะคะคือกินให้น้องกระตุ้นภูมิไว้ บางทีเราได้ฟังหลายๆเรื่องหลายๆอย่างเนี่ยการกระตุ้นภูมิแมวเสริมภูมิแมวเนี่ย จริงๆเป็นหัวใจของการเลี้ยงแมวเหมือนกันนะคะ ถ้าน้องแมวภูมิคุ้มกันดี แม่โจค่อนข้างมั่นใจเลยนะคะอย่างแมวที่บ้านเนี่ย ตอนที่อยู่ที่ช่วงวัยที่ น้องแมว1 ขวบถึง7 ขวบ แม่โจเลี้ยงไม่เป็นเลยนะคือหาหมอตลอดนะคะพอหลังจากเรารู้จักพวก เสริมภูมิน้องกระตุ้นภูมิน้องวิตามิน สำหรับน้องแมวแม่โจก็จะจ่ายให้ทั้งบ้านเลยนะคะที่บ้านจะมีแมวทั้งหมดน่ะ ที่จริงมี10ตัวทีนี้อีกตัวหนึ่งเขาอายุเยอะแล้วเขาเสียชีวิตไปก็ตอนนี้ก็เหลือ9ตัวก็ สมบูรณ์แข็งแรงดีหมดทุกอย่างเลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งเลยไอเทมตัวนี้นี่รักมาก น้องแมวที่บ้านแม่โจเนี่ยจะเกิดปัญหาเรื่องท้องเสียเนี่ยเป็นชีวิตจิตใจเลยหรือว่าบ้านใครมีปัญหาท้องเสีย หรือบางทีฉันก็ให้กินอาหารเหมือนเดิมนะ แต่คุณก็ยังมาอึเหลวคืออะไรการที่น้องแมวอึเหลวนี้มันจะไม่ค่อยดีสำหรับลำไส้น้องแมวนะคะในลำไส้น้องแมว เราจะรู้ว่าการที่น้องอึออกมาเป็นก้อนสวยเนี่ย ก็หมายถึงว่าลำไส้เขาสุขภาพดีนะคะ ลำไส้ของน้องแมวเนี่ย สำคัญ นะคะก็สำหรับน้องแมวที่ท้องเสียปุ๊บ หรืออึเหลวปุ๊บแม่โจจะให้กิน เจ้าโปรไบโอติกเลย หรือว่าปกติในทุกๆวันซานต้าเขาก็กินทุกวันอยู่แล้วนะคะ หรือว่าในทุกตัวแมว ถ้าเกิดว่าบางทีอึสวยงามหน่อยเราอาจจะถอยได้นะคะ แต่ว่าถ้าน้องแมวชอบลำไส้ ไม่ค่อยโอเค ก็ใช้ได้เลยนะคะ โปรไบโอติกตัวนี้ก็จะเป็นผงๆใส่ในอาหารได้ทุกๆอย่างเลย หรือว่าจะใส่น้ำคนแล้วก็ใส่ syringe ฉีดได้ตามเดิม อันนี้เป็นถุงเปลือยก่อน เป็นถุงเปลือยก่อนนะคะ เพราะว่าทำไม่ทัน <laughs> ไม่ทันจริงๆนะคะ แพคเกจจิ้งออกมาไม่ทันจริงๆ ก็ แรงสะท้อนกลับมามีเยอะติดใจนะคะ อึสวยขึ้น น้องแมวที่บางทีท้องเสีย ขึ้นมาก็กินภายใน2วันอย่างเงี้ยแม่โจก็ค่อนข้างมั่นใจว่าหาย เพราะว่าลองกับเด็กๆทุกๆคนในตัวบ้านอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ ชอบตรงที่ว่าช่วยปรับสมดุลในลำไส้ให้น้องเขาอะบางทีรับอาหารเม็ดแบบใหม่ๆขึ้นมาก็ จะทำให้เขาอะ เสาะท้องอย่างเงี้ย คือปรับไม่ทันบางทีปรับไม่ทันแม่ส่งอาหารใหม่มาอีกละ ก็จะใช้ตัวนี้ช่วย วันสองวันก็ดีขึ้นค่ะนะคะ แล้วบางทีเราก็คิดว่าเอ๊ะติดเชื้อหรือเปล่า บางทีติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อก็ไม่รู้นะ เราก็ให้กินก็ดีขึ้น เพราะว่าด้วยโควิดเราไม่สามารถไปหาหมอได้ง่ายๆ หรือเพื่อน ที่อยู่ต่างจังหวัดคือห่างไกลหมอ เวลาจะอะไรทีนึงก็ควรมีติดไว้เลย ควรมีติดไว้ประจำบ้านเลย <laughs> บางทีลูกค้าไม่ได้สั่งแม่โจส่งไปก่อนละ ก็ไปจังหวะพอดีเป๊ะเขาเลย แล้วก็ช่วยได้ทันจริงๆนะคะ ก็ทักมา นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของผลิตภัณฑ์ที่ซานต้ามีจำหน่ายอยู่นะคะ มีหมดทุกตัวเลย เพราะว่าซานต้าเขาเป็นทั้งตัวแทนจำหน่ายแล้วก็เป็นทั้งพรีเซนเตอร์แล้วก็ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็รีวิวให้อย่างเดียวนะคะ รีวิวโดยการใช้จริง ดูแลจริงทั้งหมดทั้งมวลก็จะได้ซานต้าอย่างที่เห็นมาเลย เจ้าพรีเซนเตอร์ <laughs> อยู่หลังคาดูแมวนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยละกันเนาะก็ขอบคุณในทุกๆออเดอร์ด้วยนะคะ แม่โจนำเสนออะไรไปส่วนมากเพื่อนๆจะค่อนข้างมั่นใจ แต่สิ่งสำคัญทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งหมดเลยทุกคนบอกอยากได้เหมือนซานต้า มันง่ายง่ายนิดเดียวเลยค่ะนะคะ ความตั้งใจนะคะ ความตั้งใจแล้วก็ความมุ่งมั่น แล้วก็ถ้าเน้นเฉพาะสายพันธุ์เมนคูนนะคะ แม่โจจะมี น้องแมวที่แบ่งปันร่วมแชร์ประสบการณ์กับเมนคูนก็จำนวนมากอยู่ก็คือ อยากให้ ทุกตัวแมวเมนคูนสวย นะคะอยากให้สวยสุขภาพดีเพราะจะรู้อยู่คนที่เลี้ยงแมวเมนคูนเนี่ยจะหลงไหลสายพันธุ์นี้มากเลยนะคะค่อนข้างหลงไหลหน่อยด้วยความ อ้อล้อก็ล้อก็ติดของเขานะคะในความน่าเอ็นดูของเขาตัวใหญ่แต่ว่าอุปนิสัยเหมือนเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย คุยง่ายขี้อ้อนอะไรนู่นนี่นั่นแม่โจก็อยากเห็นในทุกตัวแมวมีสุขภาพดีเลยนะคะอ่ะฝากไว้ด้วยเนาะว่าซานต้าเป็น <laughs> ตัวแทนจำหน่ายของพิงค์พอพันธุ์ผลิตของพิงค์พอพันธุ์ทั้งหมดนะคะก็ ทักมาได้หรือ ทักที่ลิงก์ได้หมดเลยนะคะหรือสอบถามข้อมูลต่างๆได้โดยตรง inbox ได้ 24 ชั่วโมง ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย ฝากด้วยนะฝากด้วยนะ